สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกับชีวิตสบายสไตล์กระโดนคือเก่าครับ กับบรรยากาศยามแลงๆหลังเลิกการเลิกงานออกมาครับพี่น้อง บรรยากาศตะเวนตกดินครับ พอดีออกมาหน้า มาหาพ่อใหญ่อาก <laughs> เอาน้ำมันสองที่ไม่เล่าครับ เลยออกมาซองเบิงงัวเบิงควายน้ำเล่าพร้อมพี่น้อง พาพี่น้องมาซองเบิงควายน้ำเล่า ตักให้มันกินหน่อยเถอะ ปูปลาหน้าน้ำเล่าก็บ่อึดเด้ครับ งัวควายเราก็หลายตัวอยู่
อ๋อว่าได้ดี
สองสี่หกห้าหกตัวควาย
ถ่ายรูปก็ได้บ่
ได้คือกันแล้วเนาะ
เอา
พาพี่น้องมาเบิ่ง ควายพ่อใหญ่อากครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยง ไก่ย่วง แบ่ตายแล้วบ่แบ่แบ่เบิดบ่
แม่อยู่ในบ้าน
แบ่อยู่ในบ้านมาซั่น
ผู้ใดมึงบอกอยู่นำผู้ใด
เราเลี้ยงฮอดม้าพุ่นนี้ครับ
ว่าบอกนำผู้ใดนี่วะ
เว้ากับเจ้าของนี่แหล้ว <laughs> เบิ่งควายพี่น้องเบิ่งควาย ควายนี่ก็จะออกออกกล้อง บรรยากาศทุ่งนาครับยามแลงๆ วิถีบ้านนอกเฮาครับ นอนไร่นอนนา เลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ ฟ้าก็ฮ้องเพราะฟ้าพี่น้อง ตะเวนกำลังตกดินพอดีครับ ตะเวนกำลังตกดินพอดี พอดีเลิกงาน เพิ่นฝากซื้อสองที่นะ ก็เลยสองที่มาให้เพิ่นถือโอกาส ถ่ายคลิป พาเบิ่งบรรยากาศยามแลงๆมาส่องเบิ่งควายนำเพิ่นครับ มันคือหิวให้มันหน่อยคักแท้ มันสิอิ่มบ่ <laughs> ตะกี้มีหลายตัวกว่านี้นะครับเพิ่นขายออกไปนำ ขายออกมันเบาเจ้าของหาหญ้าหายูมันจังหมดบ่เมื่อยว่าซั่นเราว่า เราก็เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พอได้ ขายพอได้อยากพอได้กินแล้วครับ ครับพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง พาพี่น้องมาซ้อมบังควาย อยู่หน้าน้ำพญาอากเนาะครับเนาะ ฟ้ากับห้องพ่อฟ้าก็สิอวยเข้าเฮียนครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แล้วครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ